ทันทีที่คลิปนี้ถูกปล่อยออกจากมาเลเซีย ทั้งประเทศถึงกับหยุดหายใจในเสี้ยววินาที ไม่มีใครคาดคิดว่าภาพที่เห็นจะมาจากประเทศไทยจริงๆ สิ่งที่อยู่ใต้สะพานแห่งนั้น ไม่เคยปรากฏในสื่อไทย ไม่เคยถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ และไม่ควรจะมีอยู่บนโลกใบนี้ ชายไทยคนหนึ่งพยายามเตือน แต่ไม่มีใครเชื่อ จนกระทั่งสื่อมาเลเซียอัปโหลดคลิปเต็ม และทุกอย่างก็เปลี่ยนไปทันที ถ้าคุณคิดว่าตัวเองใจแข็งพอ ขอให้ดูคลิปนี้จนจบ เพราะตอนจบจะทำให้คุณไม่กล้ามองใต้สะพานอีกต่อไป Malaysian media releases rare video from Thailand, shocking the entire country in a split second. สายลมเย็นในยามเช้าพัดผ่านต้นมะพร้าวที่สั่นไหวอยู่ริมชายแดนไทย เสียงใบไม้เสียดสีกันดังเบาเหมือนกำลังเตือนบางสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ผู้สื่อข่าวชาวมาเลเซียชื่ออิมรานยืนถือกล้องอยู่กลางลานดิน แววตาของเขาจับจ้องไปยังอาคารร้างสีเทาที่ตั้งโดดเดี่ยวกลางพื้นที่ห่างไกล พื้นดินแห้งแตกระแหง กลิ่นดินผสมกลิ่นสนิมลอยคละคลุ้งอยู่ในอากาศ อิมรานสูดลมหายใจลึก ฝ่ามือเย็นเฉียบราวกับมีแรงมองไม่เห็นกดทับอยู่บนบ่า เขาได้รับคลิปปริศนาเมื่อคืน คลิปที่ส่งมาจากเบอร์ไม่ระบุชื่อ ข้อความกำกับมีเพียงคำเดียวว่า ถ่ายที่ไทยรีบเผยแพร่ก่อนที่จะสายเกินไป อิมรานเปิดไฟฉายส่องเข้าไปในอาคารร้าง ฝุ่นปลิวว่อน กลิ่นชื้นอับตีขึ้นจนเขาต้องเบือนหน้า เสียงบางอย่างคล้ายโลหะกระทบกันเบาๆดังมาจากด้านใน เขายกกล้องขึ้น ปลายนิ้วสั่นเล็กน้อย ความมืดภายในอาคารเหมือนยืดออก เหมือนกำลังดึงเขาเข้าไปทีละก้าว เมื่อเท้าของเขาแตะพื้นปูนด้านใน อุณหภูมิลดฮวบลงทันที ลมหายใจของเขากลายเป็นไอสีขาวจาง ทั้งที่ภายนอกอากาศอบอุ่น อิมรานรู้สึกเส้นขนลุกตั้งทั่วร่าง ราวกับมีใครยืนอยู่ด้านหลัง แต่เมื่อเขาหันกลับไป ความว่างเปล่าคือสิ่งเดียวที่ปรากฏต่อสายตา เสียงบางอย่างเริ่มดังชัดขึ้น เป็นเสียงคล้ายการลากวัตถุหนักไปบนพื้น ช้า หนัก และตั้งใจ เขายกกล้องขึ้นอีกครั้ง ภาพในหน้าจอเริ่มสั่น ไม่ใช่เพราะมือเขาสั่นเพียงอย่างเดียว แต่เพราะมีแรงบางอย่างเหมือนสั่นจากพื้นใต้เท้า อิมรานค่อยๆ ขยับเข้าไปใกล้ห้องด้านในสุด ประตูไม้เก่าปิดสนิท ผิวประตูเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนลึกหลายแห่ง เหมือนมีบางอย่างพยายามออกมาจากข้างใน ลมหายใจของเขาติดขัด หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหู เขาเอื้อมมือไปแตะลูกบิดประตู โลหะเย็นเฉียบจนปลายนิ้วชา และทันทีที่เขาบิดมันลง ภาพสะท้อนในเลนส์กล้องของเขาก็เผยให้เห็นบางอย่างที่ทำให้เขาแข็งทื่อ สิ่งนั้นขยับ ช้า แต่ชัดเจน และก่อนที่อิมรานจะถอยหลัง เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากในห้อง เสียงใส สั้น และเหมือนมนุษย์อย่างน่าประหลาด เสียงนั้นพูดเพียงประโยคเดียว ประโยคที่ทำให้อิมรานรู้ทันทีว่า เขาไม่ควรย่างเท้าเข้ามาที่แห่งนี้ตั้งแต่แรก เสียงนั้นพูดเพียงประโยคเดียว ประโยคที่ทำให้อิมรานรู้ทันทีว่า เขาไม่ควรย่างเท้าเข้ามาที่แห่งนี้ตั้งแต่แรก ประโยคที่ดังออกมาจากความมืดคือ เข้ามาทำไมเขาไม่อยากให้ใครเห็น เสียงนั้นไม่ใช่เสียงตะโกน ไม่ใช่เสียงขู่ แต่เป็นเสียงกระซิบที่ชัดเจนเกินกว่าจะเป็นลมพัดผ่าน อิมรานรู้สึกเหมือนมีแรงบีบหัวใจ ฝ่ามือเขาเย็นจนเหงื่อผุดออกมา ขาทั้งสองข้างแข็งเหมือนไม่ใช่ของตัวเอง เขาไม่อยากขยับ แต่แรงดึงบางอย่างจากด้านในเหมือนบังคับให้เขาก้าวเข้าไป ประตูไม้ค่อยๆ เปิดออกเองช้าๆ เสียงลั่นของบานประตูดังยาว เหมือนเสียงครางของอะไรบางอย่างที่ถูกปลุกให้ตื่น ภายในห้องมืดสนิท มีเพียงแสงจากกล้องที่ส่องเป็นลำแคบๆ ฝุ่นลอยฟุ้งในอากาศเหมือนควันสีเทา กลิ่นเหม็นสาบปะทะหน้าอิมรานทันที กลิ่นที่ทั้งชื้น ทั้งเก่า และเหมือนกลิ่นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ควรยังอยู่ในที่แห่งนี้ เขายกกล้องขึ้น ปลายนิ้วสั่นหนักกว่าเดิม และในวินาทีที่แสงจากกล้องส่องไปถึงมุมหนึ่งของห้อง อิมรานก็แทบหยุดหายใจ บนพื้นปูนเย็น มีรอยลากยาวเป็นทาง เหมือนร่างของใครบางคนถูกลากจากกลางห้องไปยังกำแพงด้านในสุด รอยนั้นยังใหม่ เงาเปียกยังสะท้อนแสงอยู่ อิมรานรู้ทันทีว่า ไม่ใช่รอยเก่า ไม่ใช่รอยที่ผ่านมานาน มันเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานก่อนเขามาถึง เขาเริ่มหายใจแรง ลมหายใจสะท้อนกลับเข้าหูเหมือนเสียงดังผิดปกติ แล้วจู่ๆ เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นจากด้านหลังเขา ทีละก้าว หนัก ชัด และช้า อิมรานหันกลับไปแทบจะทันที แต่ด้านหลังกลับว่างเปล่า เขารู้สึกถึงบางอย่างกำลังเคลื่อนอยู่ตรงมุมมืด อยู่ใกล้มากพอที่จะได้ยินเสียงหายใจของมัน แรง ลึก และเหมือนกำลังกลืนอากาศรอบตัวเขา มือของอิมรานกำไมค์แน่น หัวใจเต้นแรงจนหน้าอกสั่นตามจังหวะ ความเย็นภายในห้องเหมือนคืบคลานขึ้นมาตามแผ่นหลัง เขาชูไฟฉายขึ้น แสงสว่างส่องไปทั่วห้องในการกวาดหนึ่งครั้ง และในมุมฉับพลัน แสงจับไปบนบางสิ่ง บางสิ่งที่ยืนอยู่หลังเสากลางห้อง ร่างนั้นไม่ขยับ แต่เงาของมันแกว่งเล็กน้อย เหมือนกำลังหายใจอยู่ อิมรานขยับกล้องช้าๆ เลนส์ค่อยๆ จับภาพชัดขึ้น เขาเห็นเส้นผมยาวยุ่งเหยิง เห็นไหล่ที่โค้งงอผิดรูป เห็นแขนหนึ่งห้อยลงอย่างไร้เรี่ยวแรง และตา ดวงตาที่สะท้อนแสงไฟของเขา จ้องกลับมาโดยไม่กระพริบ อิมรานแทบอยากปล่อยกล้องทิ้ง แต่ร่างกายไม่ขยับ เหมือนติดอยู่ในแรงกดจากความมืด แล้วเสียงกระซิบเดิมก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิมมาก เหมือนอยู่ตรงใบหูเขา เสียงนั้นพูดช้า ชัด และเต็มไปด้วยความหวาดกลัว อย่าบันทึกมัน เขายังอยู่ตรงนี้ เสียงนั้นพูดช้า ชัด และเต็มไปด้วยความหวาดกลัว อย่าบันทึกมัน เขายังอยู่ตรงนี้ ลมหายใจของอิมรานสะดุด หัวใจเต้นแรงจนเสียงเต้นชัดกว่าความเงียบรอบตัว เขามองไปรอบห้อง แต่ไม่มีใครอยู่ใกล้พอที่จะกระซิบแบบนั้นได้ เสียงนั้นมาจากความมืดล้วนๆ อิมรานพยายามขยับเท้า แต่ขาแข็งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นปูนเย็นเฉียบ ปลายนิ้วเริ่มชา ไหล่ตึงจนรู้สึกปวดลึกถึงกระดูก ร่างที่ยืนหลังเสายังคงจ้องเขา นิ่ง ไร้เสียง ราวกับกำลังเฝ้ารอให้เขาทำอะไรบางอย่างผิดพลาด อิมรานยกกล้องค้างไว้ ภาพในหน้าจอแสดงใบหน้าครึ่งหนึ่งของร่างนั้น ซีด ยุบ เหมือนผิวส่องแสงได้เองในความมืด แสงไฟฉายสะท้อนในดวงตาที่เบิกกว้างเกินปกติ ดวงตาที่ไม่เหมือนของมนุษย์ ทั้งสี ทั้งเงา ทั้งความลึก เหมือนมีบางอย่างอยู่ด้านหลังดวงตานั้น กำลังมองทะลุเข้ามาในจิตใจเขา อิมรานเผลอกลืนน้ำลาย เสียงในคอแห้งดังอย่างชัดเจนในห้องที่เงียบเกินไป ทันใดนั้น ร่างหลังเสาเริ่มขยับ ช้า แต่มั่นคง ขาแข็งสองข้างลากผ่านพื้นปูนเกิดเสียงครูดขูด เหมือนเล็บยาวกำลังกรีดไปตามพื้น อิมรานพยายามถอยหลัง แต่พื้นด้านหลังกลับเหมือนมีอะไรดัน เหมือนห้องกำลังปิดเขาไว้ เหมือนผนังเคลื่อนเข้ามาโดยไม่แตะต้อง เขาพยายามสูดลมหายใจ แต่กลิ่นเหม็นสาบกลับแรงขึ้น เหมือนสิ่งนั้นขยับเข้ามาใกล้เขาในทุกวินาที เสียงกระซิบอีกเสียงหนึ่งดังขึ้น เสียงนี้ไม่หวาดกลัว แต่เต็มไปด้วยความเย็นเยียบ และแรงกดทางอารมณ์ที่ทำให้ทุกเส้นเลือดของเขาหดตัว เขามองเห็นเจ้าแล้ว อิมรานสะดุ้ง กล้องสั่น ภาพในหน้าจอกระตุกเหมือนสัญญาณจะหลุด ร่างนั้นขยับหัวเล็กน้อย เหมือนเพิ่งได้ยินบางอย่างที่ทำให้มันหันมาตรงๆ และในเสี้ยววินาที ดวงตาของมันเปลี่ยนสี จากขาวซีดเป็นสีเข้มเหมือนน้ำหมึกที่กำลังไหลบดบังลูกตาทั้งหมด เหมือนหมึกดำกำลังเคลื่อนภายในดวงตาเอง อิมรานแทบหยุดหายใจ แรงกดดันจากรอบตัวเหมือนบีบรัดเขา เสียงหัวใจดังในหูจนรู้สึกชา จากนั้น เสียงบางอย่างดังขึ้นจากพื้นใกล้เท้าเขา เสียงเหมือนนิ้วที่ยาวผิดปกติกำลังเคาะพื้นปูนเป็นจังหวะช้าๆ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง อิมรานมองลงไป แต่แสงไฟฉายจับได้เพียงเงายาวบนพื้น เงาที่ยาวเกินจริง และรูปทรงเหมือนมือของบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ ร่างหลังเสายกหน้าเต็มขึ้นจากความมืด ผิวที่ซีดเหมือนกระดาษค่อยๆ ปริแตกตรงข้างแก้ม เหมือนมีบางอย่างกำลังดันออกมาจากใต้ผิว เสียงเนื้อแตกดังเบาแต่ชัดเจน เหมือนกระดูกกำลังเลื่อนตัวผิดที่ อิมรานเกือบจะกรีดร้อง แต่เสียงของเขาติดอยู่ในลำคอ ทั้งร่างเหมือนถูกตรึงด้วยสายใยบางอย่างที่มองไม่เห็น และทันใดนั้น ไฟฉายในมือเขากระพริบ วูบหนึ่ง สองวูบ ก่อนที่มันจะสว่างขึ้นแรงกว่าปกติ ในแสงที่พุ่งออกมาชั่วขณะ อิมรานเห็นมันชัดเจนกว่าเดิม เห็นเต็มตา เห็นใกล้กว่าเดิมจนเหมือนมันอยู่ตรงหน้าเขาเพียงแค่หนึ่งก้าว สิ่งมีชีวิตนั้นกำลังยกมือที่บิดงอ ยาว และเป็นเงาผิดปกติ ขึ้นมาชี้ที่เขาโดยตรง นิ้วของมันสั่นเล็กน้อย เหมือนกำลังจะเริ่มขยับเข้าหาเขา แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ใกล้เสียจนเขารู้สึกถึงลมหายใจที่มากับเสียงนั้น เสียงเดียว คำเดียว ที่ทำให้หัวใจเขาเหมือนหยุดเต้นไปครู่หนึ่ง อย่าออกไป เสียงเดียว คำเดียว ที่ทำให้หัวใจเขาเหมือนหยุดเต้นไปครู่หนึ่ง อย่าออกไป อิมรานนิ่งค้าง ความเย็นไหลผ่านแผ่นหลังเหมือนน้ำแข็งกำลังละลายช้าๆ ลงกระดูกสันหลัง ลมหายใจติดขัด หน้าอกแน่นจนเขารู้สึกเหมือนอากาศในห้องถูกสูบออกไป เขาพยายามชูไฟฉายให้มั่นคง แต่แสงกลับสั่นเหมือนมีแรงบางอย่างรบกวน ร่างนั้นที่ยืนหลังเสาเมื่อครู่นี้ ตอนนี้อยู่ใกล้กว่าเดิมหลายเท่า ใกล้จนอิมรานได้กลิ่นชื้นเน่าอ่อนๆ กลิ่นที่แฝงความเย็นเหมือนกลิ่นของสิ่งที่ถูกเก็บซ่อนไว้นานเกินไป ใบหน้าของมันเลือนลางในแสง ผิวแตกร้าวเหมือนกระดาษเก่าที่เริ่มลอกออก ดวงตาสองข้างเต็มไปด้วยสีดำทึบ ไม่มีขาวตา ไม่มีประกาย มีเพียงความว่างเปล่าที่ลึกลงไปไม่มีที่สิ้นสุด อิมรานอยากหลับตา แต่เขาไม่สามารถหลบสายตานั้นได้เลย เหมือนถูกตรึงด้วยแรงที่ไม่ใช่แรงกาย แต่เป็นแรงที่ดึงมาจากภายในจิตใจ เสียงฝีเท้าบางอย่างดังขึ้นด้านหลัง ก้าวช้า ก้าวหนัก และมีเสียงหอบลึกตามจังหวะ อิมรานหันกลับไปทันที แม้ทุกสัญชาตญาณจะร้องห้าม แต่ความหวาดกลัวผลักให้เขาต้องมองว่าอะไรตามเขามาอีก ด้านหลังมืดสนิท แสงไฟฉายส่องไปไม่ถึง แต่เขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่า มีอะไรบางอย่างอยู่ในความมืดนั้น ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องจากหลายทิศทาง หลายคู่ตา จากที่ซ่อนที่เขามองไม่เห็น เหมือนเงาในความมืดกำลังเคลื่อนไหว เปลี่ยนรูปร่าง และคลานเข้าหาเขาแบบไร้เสียง อิมรานยืนตัวแข็ง เขารู้สึกถึงแรงกดบนบ่าข้างหนึ่ง แรงกดนั้นเบา แต่หนักพอจะสื่อว่ามีมือของใครบางคนวางอยู่บนตัวเขา เขาไม่กล้าหัน ไม่กล้าขยับ ไม่กล้าหายใจแรง เสียงกระซิบแผ่วเบาดังข้างหูอีกครั้ง ชัดจนรู้สึกถึงลมเย็นที่ปะทะผิว อย่าขยับ เขามองอยู่ อิมรานกัดฟัน กล้ามเนื้อเกร็งทุกส่วน หัวใจเต้นถี่จนเจ็บ เหงื่อเย็นไหลลงหลังเป็นเส้นยาว เขารู้ว่าเสียงนั้นไม่ใช่ของร่างตรงหน้า เพราะสิ่งนั้นยืนนิ่ง ไม่ขยับริมฝีปาก ไม่กระพริบตา เสียงกระซิบมาจากด้านหลัง จากมือที่วางบนบ่าเขา จากบางสิ่งที่เขาไม่กล้าหันไปเผชิญหน้า แล้วทันใดนั้น ไฟฉายในมือเขาก็ดับสนิท ความมืดปกคลุมทั้งห้องในทันที ความมืดที่หนาแน่นจนเหมือนจับต้องได้ เหมือนกำลังปิดทับเขาไว้จากทุกด้าน อิมรานหายใจถี่ มองไม่เห็นแม้แต่ปลายนิ้วของตัวเอง เสียงบางอย่างเริ่มดังขึ้นรอบตัว ไม่ใช่เสียงเดียว แต่หลายเสียง หลายจังหวะ หลายลมหายใจ เสียงลาก เสียงกระซิบ เสียงขยับของอะไรบางอย่างที่คลานไปกับพื้น อิมรานยกกล้องขึ้นสั่นๆ หวังว่าเลนส์จะจับแสงใดแสงหนึ่งที่ช่วยให้เขาเห็นภาพ แสงไฟเล็กๆ จากหน้าจอกล้องติดขึ้นอีกครั้ง จาง สั่น แต่พอให้เห็นรูปทรงบางอย่างข้างหน้า และภาพแรกที่เลนส์จับได้ คือใบหน้าที่อยู่ใกล้เขามากเกินไป ใกล้จนเขาเห็นรอยแตกบนผิว เห็นของเหลวสีเข้มไหลจากข้างแก้ม และเห็นดวงตาสีดำที่ขยายเต็มเบ้า ร่างนั้นยกมือขึ้นช้าๆ ปลายนิ้วยาวผิดสัดส่วน เหมือนกระดูกขยายออกมาเอง ปลายนิ้วนั้นยื่นเข้ามาใกล้ ใกล้พอที่จะสัมผัสเลนส์กล้องของเขา และเสียงกระซิบที่ดังขึ้นในความมืด ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงเตือน ไม่ใช่เสียงหวาดกลัว แต่เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความพอใจเย็นเยียบ เหมือนสิ่งนั้นรอเวลานี้มานานมากแล้ว ตอนนี้เจ้าเป็นของเขาแล้ว ตอนนี้เจ้าเป็นของเขาแล้ว คำพูดนั้นเหมือนแทรกเข้ามาในกระดูกสันหลังของอิมราน ความเย็นแล่นวาบขึ้นสู่ท้ายทอย ลมหายใจขาดห้วง หัวใจเต้นถี่จนเจ็บเหมือนจะทะลุออกจากหน้าอก อิมรานยืนแข็งทื่อ เขารู้สึกได้ว่ารอบตัวมืดกว่าเดิม เหมือนความมืดกำลังปิดล้อมเข้ามาทีละชั้น ปิดกั้นแสง ปิดกั้นอากาศ ปิดกั้นทางออกทุกด้าน ร่างที่อยู่ตรงหน้าเขายังคงยกนิ้วแตะเลนส์กล้อง ปลายนิ้วยาวผิดธรรมชาติจนเหมือนยืดออกต่อหน้าต่อตา ผิวบริเวณนิ้วแตกออกเป็นเส้นเล็กๆ เหมือนหนังสัตว์ที่แห้งจนลอกเป็นริ้ว อิมรานหายใจลึก แต่กลิ่นเน่ากลับไหลเข้าจมูกจนแสบ กลิ่นที่เหมือนซากบางอย่าง กลิ่นที่ติดอยู่ในอากาศนานจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของห้องนี้ แสงจากหน้าจอกล้องสั่นเป็นระยะ สว่าง ดับ สว่าง ดับ และทุกครั้งที่มันสว่าง เงารอบๆ เขาก็เหมือนขยับใกล้เข้ามาอีก เสียงกระซิบใหม่ดังขึ้น รอบทิศ เหมือนหลายคนกำลังกระซิบพร้อมกัน แต่ไม่มีใครอยู่ให้เห็นตัว อย่าหนี เขาเห็นเจ้าแล้ว ที่นี่ไม่มีทางออก เสียงเหล่านั้นทับซ้อนกันจนแทบแยกไม่ออก ดังบ้าง แผ่วบ้าง ลึกบ้าง เหมือนเสียงมาจากในกำแพง ในพื้น ในอากาศ หรือในหัวเขาเอง อิมรานก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว เท้าเขาเหยียบโดนบางอย่างนิ่มๆ เขาเผลอก้มมองลงไป สิ่งที่เขาเหยียบอยู่คือเศษผ้าขาด เปื้อนคราบเข้ม และตรงปลายผ้ามีบางอย่างยื่นออกมา คล้ายปลายนิ้วมนุษย์ที่แห้งจนหด อิมรานสะดุ้งจนร่างสั่น เขาถอยออกห่าง แต่ในทันที มือเย็นจัดก็จับข้อเท้าเขาจากด้านล่าง มือที่เย็นจนเหมือนน้ำแข็ง มือที่มีนิ้วยาวผิดสัดส่วน และมีผิวแตกเป็นแผ่น อิมรานพยายามดึงขา แต่แรงนั้นกลับบีบแน่นขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกำลังดึงเขาลงไปสู่ความมืดใต้พื้น เขามองลงไป และเห็นตาอีกคู่หนึ่งมองกลับมาจากใต้เงาใต้พื้น ดวงตาดำทึบเหมือนคู่ก่อนหน้า เต็มไปด้วยความว่างเปล่าที่ดึงดูดสายตาเขาเข้าไปไม่หลุด เสียงหอบแผ่วๆดังขึ้นจากในความมืด ลึก ยาว เหมือนสิ่งนั้นกำลังสูดกลิ่นของเขาเข้าไป อิมรานพยายามจะกรีดร้อง แต่เสียงที่ออกมามีเพียงลมสั่นเบาๆ คอรัดแน่นราวกับมีมือมองไม่เห็นบีบเอาไว้ ร่างตรงหน้าเขาขยับอีกครั้ง มันก้มหน้าเข้ามาใกล้เขา ใกล้จนปลายผมแห้งกรอบของมันแตะใบหน้าของเขา อิมรานหลับตาแน่น แต่ดวงตาสีดำของมันยังคงจ้องเขาอยู่ เขารู้ได้โดยไม่ต้องมอง แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงที่ทั้งเย็นชา ทั้งมั่นใจ ทั้งเหมือนประกาศบางอย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เขาเลือกเจ้าแล้ว อิมรานสะดุ้งสุดแรง ขาเขาโดนดึงแรงขึ้น มือใต้พื้นเริ่มดึงเขาลงไปจริงๆ เล็บยาวขูดผิวข้อเท้าจนแสบ เขาทำทุกอย่างให้ตัวเองถอย ทั้งเตะ ทั้งดัน ทั้งพยายามยกขา แต่แรงดึงนั้นกลับยิ่งหนักขึ้น เสียงรอบตัวดังขึ้นพร้อมกัน รอบทิศ ทุกมุมห้อง ทับซ้อนกันจนเหมือนเสียงพายุหมุน ลงมา ลงมา ลงมาให้เขา แล้วจู่ๆ ประตูไม้ด้านหลังสุดของห้อง ประตูที่มีรอยขีดข่วนลึกกระจายเต็มแผ่น ก็ค่อยๆ เปิดออกเองในความมืด เสียงเปิดประตูดังช้า ยาว และหนัก เหมือนประตูถูกผลักออกจากด้านในด้วยแรงที่ใหญ่โตเกินมนุษย์ และจากความมืดหลังประตู มีเสียงหายใจดังออกมา ช้า ลึก ยาว และก้องสะท้อนทั่วทั้งอาคารร้าง เสียงที่ไม่เหมือนของมนุษย์แม้แต่น้อย เสียงที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า และความหิวที่ยาวนานมากเกินไป อิมรานรู้ทันทีว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของเขา ผู้ที่ทุกเสียงกระซิบหมายถึง และเสียงนั้นกำลังก้าวออกมาอย่างช้าๆ เสียงนั้นกำลังก้าวออกมาอย่างช้าๆ อิมรานยืนนิ่ง ทั้งร่างสั่นจนแทบยืนไม่ไหว แต่แรงที่จับข้อเท้าเขาจากด้านล่างยังคงดึงไม่หยุด เหมือนมือใต้พื้นกำลังเร่งเวลา เร่งให้เขาเข้าไปหาเสียงนั้น โดยไม่ปล่อยให้เขาตัดสินใจเอง ลมหายใจในห้องหนักขึ้นเรื่อยๆ เสียงหายใจนั้นใกล้เข้ามา ไหลตามผนัง ซึมลงพื้น แทรกเข้ามาในหูของเขาเหมือนมีหลายทิศทางพร้อมกัน ความมืดบริเวณประตูสั่นไหวเหมือนควัน เหมือนบางอย่างใหญ่โตมากจนความมืดต้องขยับตามร่างของมัน ทุกก้าวทำให้พื้นปูนสั่นเบาๆ เหมือนพื้นอาคารเก่าแก่แห่งนี้ ไม่สามารถรับน้ำหนักของสิ่งที่กำลังก้าวออกมาได้ มือใต้พื้นดึงข้อเท้าอิมรานแรงขึ้น เล็บขูดไปตามผิวข้อเท้าเขาจนรู้สึกถึงความแสบลึก เหมือนเล็บกำลังกรีดเลือดให้ไหลช้าๆ อิมรานพยายามจะมองไปที่ประตู แต่ทุกสัญชาตญาณเตือนเขา ห้ามมอง ห้ามเห็น ห้ามรับรู้รูปร่างของเขา แต่ความอยากรู้ผสมความหวาดกลัวก็ผลักให้เขาหันหน้าไป กล้องสั่นในมือ หน้าจอขึ้นภาพเบลอๆของความมืดที่กำลังกองตัวออกมา ในช่วงเสี้ยววินาทีที่แสงจากกล้องปรับโฟกัสได้ อิมรานเห็นเงาร่างมหึมาโค้งตัวผ่านกรอบประตู เงานั้นใหญ่จนเกือบเต็มช่องประตู ใหญ่กว่ามนุษย์ ใหญ่กว่าทุกสิ่งที่เขาเคยเห็น ไหล่กว้าง คอยาวผิดสัดส่วน เงาของแขนยาวลากพื้นจนเกิดเสียงเสียดสีต่ำๆ เสียงหายใจของมันลึกจนเหมือนเสียงลมหอบของสัตว์ที่ใช้แรงมหาศาล แต่แฝงความนิ่ง ความหนาว และความคาดเดาไม่ได้ อิมรานกลืนน้ำลาย แต่ลำคอแห้งจนกลืนน้ำลายแทบไม่ลง เขาพยายามถอย แต่ข้อเท้ายังคงโดนดึงไม่หยุด จากนั้น เสียงกระซิบใกล้หูเขาก็ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ชัดกว่าทุกครั้ง เหมือนคนพูดอยู่ข้างหลังเขาจริงๆ อย่าหันหลังไปเขาไม่ชอบ อิมรานสะดุ้ง เขาแทบล้มลงเมื่อได้ยินคำนี้ เพราะเขาตระหนักได้ทันทีว่า เสียงกระซิบไม่เคยหายไปไหน มันอยู่ข้างหลังเขาตลอด ใกล้กว่าอากาศที่เขาหายใจ ร่างมหึมาที่ประตูเริ่มเหยียดคอขึ้น เสียงกระดูกกลั่นดังเปาะๆ เหมือนกระดูกกำลังจัดตำแหน่งใหม่ เพื่อให้ตัวเองได้มองเห็นเขาชัดขึ้น อิมรานขยับกล้องขึ้น ความสั่นของมือทำให้ภาพในหน้าจอขยับไปมา แต่ในวินาทีนั้น แสงจากหน้าจอจับบางสิ่งที่สะท้อนกลับมา ดวงตา ดวงตาคู่ใหญ่ที่อยู่สูงเกินระดับมนุษย์ ดวงตาที่เต็มไปด้วยสีดำเข้ม ดำลึกจนเหมือนหลุมที่ดึงสายตาคนมองเข้าไป ดวงตานั้นหันลงมามองเขาโดยตรง ไม่กระพริบ ไม่ขยับ ไม่หลบ เหมือนมันมองเห็นเขาอยู่ตรงนั้นมานานแล้ว นานก่อนที่เขาจะเข้ามาในอาคารนี้ อิมรานหายใจติดขัด ขาเริ่มชา มือสั่นจนกล้องเกือบหล่น แล้วเสียงกร่อนต่ำๆดังขึ้นจากร่างมหึมานั้น เสียงที่ฟังไม่ออกว่าเป็นภาษา หรือเป็นเพียงเสียงของความหิว หรือเสียงของความว่างเปล่าที่กำลังเคลื่อนไหว เสียงนั้นก้องในห้องจนผนังสั่นคลอน ฝุ่นร่วงลงเหมือนฝน มือใต้พื้นยังคงดึงเขา แรงขึ้น เร็วขึ้น เหมือนกลัวว่าเขาจะมาถึงตัวอิมรานก่อน อิมรานพยายามยกขาอีกครั้ง แต่ตอนนี้แรงดึงจากใต้พื้นไม่ใช่เพียงมือเดียว เขารู้สึกถึงหลายมือ หลายเล็บ หลายนิ้ว จับเขาจากใต้ความมืดที่เขาไม่เห็นปลายทาง พวกมันลากเขาเข้าไปช้าๆ เหมือนกำลังส่งเขาให้บางสิ่ง เสียงหายใจของร่างมหึมาใกล้เข้ามา ลึกขึ้น ชัดขึ้น จนพื้นสั่นตามจังหวะ แล้วดวงตาสีดำคู่นั้นก็หรี่ลง เหมือนมันกำลังยิ้ม โดยไม่ต้องใช้ปาก และเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงที่ทำให้สติอิมรานแทบแตกออกเป็นเสี่ยงๆ เสียงของเขา เจ้ามาที่นี่ตามสัญญา เสียงลมค่อยๆเบาลง เหมือนธรรมชาติเองกำลังรอคำตอบจากมนุษย์ ทุกอย่างหยุดนิ่ง จนไอเย็นเริ่มจางหายไปจากต้นคอของอัคคี เขาสูดลมหายใจลึก และก้าวเข้าไปใกล้จุดที่ชายไทยชี้ ใต้สะพานคอนกรีต มีรอยจารึกแปลกประหลาด เหมือนตัวอักษรที่ถูกกรีดด้วยโลหะคม อัคคีเอามือแตะลงไป พื้นคอนกรีตที่ควรจะแข็งกลับอุ่นราวกับมีชีพ ภาพหนึ่งแล่นเข้ามาในหัว เป็นภาพท้องนาเก่า เป็นภาพคนงานจำนวนมากกำลังผลักน้ำหนักมหาศาล เป็นภาพความเหน็ดเหนื่อยของคนในอดีต ถูกบันทึกไว้ในรอยร้าวของสิ่งก่อสร้างที่ไม่มีใครมองเห็น เขารีบชักมือกลับ หัวใจเต้นเหมือนจะทะลุออกจากอก และจู่ๆเสียงฝีเท้าหนักก็ดังขึ้นด้านหลัง เป็นเสียงที่ไม่ใช่ของพวกเขา อัคคีหันกลับไป ไม่มีใคร แต่พื้นดินสั่นวูบหนึ่ง เหมือนมีบางสิ่งกำลังเดินจากที่ที่มองไม่เห็น ชายไทยพึมพำเบาๆ ว่าเสียงนี้เคยได้ยินตอนงานซ่อมครั้งก่อน และทีมงานเล่าว่า หากใครได้ยินเสียงฝีเท้าครั้งที่สาม สิ่งที่เคยอยู่ใต้สะพานจะตื่นขึ้น อัคคีมองหน้าเขา ปากแห้งจนแทบออกเสียงไม่ออก เพราะเขาเพิ่งได้ยินไปแล้วสองครั้ง ชั่ววินาทีถัดมา เสียงฝีเท้าครั้งที่สามดังขึ้น หนัก ช้า และใกล้กว่าทุกครั้งที่ผ่านมา อัคคีไม่รู้ว่าควรวิ่งหรือควรหยุด ทุกสัญชาตญาณในตัวเหมือนถูกดึงในทิศตรงข้าม เขารู้เพียงว่า สิ่งที่กำลังใกล้เข้ามา ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่อะไรที่มีชื่อในโลกนี้ แต่แล้ว ชายไทยคนนั้นก็ยกมือขึ้น หลับตาแน่น เหมือนกำลังภาวนาหน้าที่รับสืบทอดมา เสียงฝีเท้าหยุดทันที ในท่ามกลางความเงียบที่หนักอึ้ง มีเพียงเสียงน้ำใต้สะพาน ที่ค่อยๆไหลช้าลงเหมือนมันกำลังฟังอยู่เช่นกัน อัคคีจ้องไปยังความว่างเปล่า รู้สึกเหมือนสายตาของบางสิ่งยังคงจับจ้อง รอให้เขาเคลื่อนไหวเพียงนิดเดียว ชายไทยพูดช้าๆ น้ำเสียงเคร่งขรึมกว่าที่เคยได้ยินตั้งแต่ต้น เขาบอกว่า บางสิ่งที่อยู่ที่นี่ไม่ใช่ศัตรู มันเป็นความทรงจำ เป็นเรื่องราวที่ถูกทิ้งค้าง และกำลังมองหาคนที่มองเห็นมันจริงๆ อัคคีกลืนน้ำลาย หัวใจยังเต้นแรง แต่เริ่มเข้าใจว่าเสียงนั้นไม่ใช่คำเตือน แต่เป็นการเรียกให้รับรู้ความจริงบางอย่าง ลมพัดอ่อนๆ เหมือนมีคนมากระซิบที่ไหล่ ตามด้วยความรู้สึกที่อุ่นและสงบ ไม่ใช่เย็นและหนักเหมือนก่อนหน้า อัคคีพูดเบาๆ ว่าจะเผยแพร่เรื่องนี้ด้วยความเคารพ ไม่ใช่เพื่อความหวาดกลัว ไม่ใช่เพื่อสร้างความตื่นตระหนก แต่เพื่อให้ผู้คนได้รู้ว่า ประเทศไทยไม่ได้มีแค่ภาพสวยงาม ยังมีมรดกที่มองไม่เห็น เป็นเรื่องเล่าที่ฝังอยู่ในดิน อยู่ในลม และอยู่ในเสียงที่ไม่ใช่ทุกคนจะได้ยิน เขาถ่ายภาพสุดท้าย ภาพที่ไม่มีเงาคน ไม่มีสิ่งผิดรูป มีเพียงสะพานธรรมดา แต่บรรยากาศกลับแตกต่างจากตอนเริ่มต้นโดยสิ้นเชิง เมื่อเขาเดินออกมา ลมหยุดนิ่งอีกครั้ง เหมือนทุกอย่างกลับเข้าสู่สมดุล อัคคีไม่มองกลับไป แต่รู้สึกได้ว่าบางสิ่งกำลังเฝ้ามอง ด้วยความเงียบอันเก่าแก่ และความพอใจที่เรื่องของมันจะไม่ถูกลืมอีกต่อไป แล้วเรื่องราวก็จบลงตรงนั้น อย่างสงบและลึก เหมือนการปิดสมุดบันทึกเก่าเล่มหนึ่ง ที่เพิ่งมีคนเปิดอ่านหลังจากถูกทิ้งไว้มานานเกินกว่ามนุษย์จะจำได้